เคลียร์ช่องปากก่อนการติดเครื่องมือจัดฟัน ใช้เงินเท่าไหร่ เอาอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนการเคลียร์ช่องปากเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยมีอยู่ 4-5 ขั้นตอนนะครับ 1. คุณต้องขูดหินปูนก่อน ถ้าในกรณีที่คุณไม่มีหินปูนเลยเนี่ยมันก็ไม่ต้องขูดนะครับ 2นะครับ คุณต้องอุดฟัน ควรจะอุดทุกซี่ให้มันสมบูรณ์ แต่ถ้าคุณไม่มีฟันผุเลย คุณเป็นคนที่ใช้ไหมขัดฟันทุกวัน แปรงฟันทุกวันเช้ากลางวันเย็น มันก็ไม่ต้องอุดถูกไหมครับ มันก็ไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนสองส่วนนี้นะครับ 3ต้องถอนฟัน คุณหมอก็จะเลือกถอนในซี่ที่จำเป็นเท่านั้นเองนะครับ อาจจะมีไม่เยอะนะครับ และก็4ฟันคุด ฟันคุดเนี่ยไม่ได้ต้องถอนทุกกรณีนะครับ เฉพาะบางเคสที่คุณหมอเห็นว่ามันจำเป็นเขาถึงถอนนะครับ ดังนั้นตอบเลยได้ไหมเท่าไหร่ตอบไม่ได้ครับ บางคนก็ถูกแสนถูกนะครับ ติดเครื่องมือได้เลย บางคนก็อาจจะ 3,000 5,000 หรือเกิน10,000ก็มี เมื่อคุณหมอตรวจช่องปากให้แล้วก็จะประเมินราคาให้น้องๆนะครับ ถ้าน้องๆพร้อมก็ลุยเลย แต่ถ้าเกิดยังไม่พร้อมยังไม่สะดวกเรื่องการเงินเนี่ย น้องๆสามารถทยอยค่อยๆทำทีละส่วนได้ เช่นเดี๋ยวตอนนี้ขูดหินปูนไปก่อน หรือว่าอุดไปก่อนนะครับ บางซี่แล้วค่อยๆทยอยทำเมื่อทำครบเสร็จแล้วน้องๆก็สามารถติดเครื่องมือจัดฟันตามที่คุณหมอจัดฟันเนี่ยวางแผนได้เลย ชัดเจนนะครับ จัดไป